เพื่อนสนิทของพระเยซูตาย พวกเราจำมาธา มารี และก็ลาซารัส เพื่อนที่แสนดีของพระเยซูที่อยู่ในหมู่บ้านเบธานีได้ไหม วันหนึ่งลาซารัสป่วยหนัก พี่สาวของเขากลัวว่าเขาจะตาย จึงรีบส่งข่าวให้พระเยซูเสด็จมารักษาเขา พวกศิษย์คิดว่าพระเยซูคงจะรีบไปเบธานีทันที แต่พระเยซูไม่ได้รีบร้อน เมื่อทรงทราบข่าวนี้ก็ตรัสว่าความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพื่อให้ลาซารัสตาย แต่เพื่อให้พระบุตรของพระเจ้าได้รับเกียรติ แล้วพระองค์ก็ทรงรออยู่ที่นั่นอีก2 วัน ในที่สุดพระองค์ก็ตรัสว่า ให้เราไปหมู่บ้านเบธานีกันเดี๋ยวนี้ ลาซารัสเพื่อนรักของเราหลับไปแล้ว เราต้องไปปลุกให้เขาตื่น ทีแรกพวกศิษย์ไม่เข้าใจว่าพระองค์ทรงหมายความว่าอะไร แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าลาซารัสตายแล้ว แต่เมื่อพวกเจ้าเห็นสิ่งที่เราจะทำ พวกเจ้าก็จะเชื่อวางใจในเรา เมื่อมาธาพี่สาวของลาซารัสได้ยินว่าพระองค์เสด็จมาแล้ว เธอก็วิ่งออกไปพบพระองค์ แต่มารียังอยู่ในบ้านร้องไห้เสียใจที่ลาซารัสตาย มาธาทูลพระเยซูว่า ถ้าอาจารย์อยู่ที่นี่ ลาซารัสก็คงไม่ตาย แต่ดิฉันก็รู้ว่าเขาจะเป็นขึ้นมาใหม่ได้ในวันสุดท้าย